Merry Christmas ค่ะทุกคน ย้อนหลังกันนิดนึงนะคะ หลังจากที่เห็นคลิปนี้นะคะ ซึ่งเป็นไวรัลมากในช่วงคริสต์มาสนะคะ ของปีนี้นั่นเองคือปี 2024 นะ เป็นคลิปที่ถ่ายคุณพ่อคุณแม่ของนักเบสบอลชื่อดังท่านหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่า Brady Singer นะ เขาอ่านจดหมายค่ะ ที่ Brady เนี่ยเขียนถึงเขาค่ะ เป็นจดหมายซึ้งๆจากลูกชายนะคะ ซึ่งเป็นนักเบสบอลที่อเมริกานะ แล้วหมอแอนฟังแล้วก็เห็นคำศัพท์มากมายเลยที่จะนำมาสอนภาษาอังกฤษพวกเรากันนะคะ มาแชร์ความรู้ภาษาอังกฤษกันเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
I love you, Mom and Dad. Oh my gosh, am I gonna... <laughs> Dear Mom and Dad, I just want to say thank you for everything you've done to help me reach my dreams. From Woodley Field to Kauffman Stadium. There's absolutely no way I could have done all this by myself. Both of you constantly took off.
ก่อนอื่นก็มาทำความรู้จักกับนักเบสบอลท่านนี้ก่อนนะคะ ส่วนตัวก็ไม่รู้จักเหมือนกัน เพิ่งมาเห็นในคลิปนี้แหละค่ะนะคะ เขาชื่อ Brady Singer นะ Brady Allen Singer นะคะ ก็เป็น professional baseball pitcher นะ เป็นนัก pitcher baseball ที่เป็นมืออาชีพเลยนะคะ อยู่ทีมของ Major League Baseball นะ Cincinnati Reds of Major League Baseball ตัวย่อคือ MLB นะคะ อันนี้ก็เป็นรูปของเขานั่นเองทีนี้มาดูตอนที่แม่เขาเปิดจดหมายอ่านนะคะ ก็มีความซึ้งๆใจอยู่นิดนึงนะ ลูกก็เกริ่น I love you mom and dad นะผมรักพ่อกับแม่ แม่กับพ่อนะ Dear mom and dad ถึงแม่และพ่อ I just want to say thank you for everything you've done to help me reach my dreams. ผมก็อยากจะขอบคุณสำหรับทุกๆสิ่ง for everything ทุกๆสิ่งนะ ที่พ่อกับแม่ทำให้ผม You've done to help me ทำเพื่อช่วยนะ ช่วยผมให้ reach my dreams นะคะ help me reach my dreams ช่วยผมไปสู่ความฝันของผมนะคะ ตั้งแต่ Woodley Field from Woodley Field to Kauffman Stadium อันนี้ก็น่าจะเป็นชื่อสนามเบสบอลเนาะ จากที่เคยเริ่มตั้งแต่ Woodley Field จนถึงสนามแข่ง Kauffman เนาะ แม่ก็เริ่มกั้นน้ำตาไม่อยู่นะคะ ซึ้งใจเนาะ อ่ะ ประโยคถัดมา There's absolutely no way I could have done all this by myself. Absolutely คือเต็ม 100% นะ ไม่มีทางเลย 100% ที่ผมจะทำเรื่องทั้งหมดเนี่ย I could have done all this all this คือทั้งหมดนี้ ได้ด้วยตัวเอง by myself เดี๋ยวไปดูความหมายของ by myself กันค่ะ คำว่า by myself นะคะ หรือ by oneself เอาคำว่า one ออกแล้วก็เติมคำต่างๆแทนลงไปว่าจะเป็นใครก็แล้ว แต่ถ้าเป็นฉันก็เป็น my เนาะก็เป็น by myself นะคะ ซึ่งวลีนี้เนี่ยนะคะ มันจะหมายถึง alone แปลว่าคนเดียวใช่ไหม หรือ unaided ก็คือไม่ได้รับความช่วยเหลือนะคะ ประโยคเมื่อกี้ที่ Bradley เขาเขียนถึงพ่อแม่ก็คือ "There's absolutely no way I could have done all this by myself" ก็คือมันไม่มีทางเลยที่ผมจะทำทุกอย่างนี้ได้ด้วยตัวเองคนเดียว โดยไม่มีการช่วยเหลือจากพ่อแม่เนาะเราก็จะเห็นคำว่า by myself ไปแล้วในตัวอย่างที่คุณ Brad เขาเขียนไว้ ถ้าเป็นคำว่าคุณก็ใส่เป็น your เข้าไป by yourself ก็คือด้วยตัวคุณเองใช่ไหม ถ้าด้วยตัวเขาเองก็เป็นผู้ชายก็เป็น by himself ถ้าตัวผู้หญิงก็เป็น by herself ถ้าเป็นพวกเราเองก็ต้องเป็น our นะคะ ourselves แต่ต้องทำเป็นพหูพจน์ เพราะว่า our แปลว่าพวกเราเป็นพหูพจน์มีหลายคนใช่ปะอ่ะก็เปลี่ยนจาก f แล้วเติม ves เช่นเดียวกับ themselves นะคะ ทบทวนนิดนึงเนาะอะไรที่ลงท้ายด้วย self ทั้งหลาย ทีนี้พอเป็นตัวพวกเขาเอง they เนี่ยก็กลายเป็น them นะคะ ก็เลยกลายเป็น themselves เป็นพหูพจน์ใช่ไหม มีหลายคนก็ต้องเปลี่ยน f เป็น ves ค่ะ
Both of you constantly took off of work and spent every dime you made just to put a smile on my face. My smile and appreciation for both of you has never stopped, and it never will.
แม่ก็อ่านต่อ Both of you constantly took off of work and spent every dime you made just to put a smile on my face. เป็นประโยคที่แบบโห คือมันสวยงามแล้วแบบมันซาบซึ้งมากเลยนะคะ Both of you ก็คือคุณทั้งสองอ่ะทั้งพ่อทั้งแม่เนี่ย constantly constantly แปลว่าต่อเนื่องอย่างต่อเนื่อง took off of work นะคะเป็นวลีหนึ่งเดี๋ยวจะแปลให้ฟังมันแปลว่าลางานอะแหละนะคะ เป็น verb 2 คือ took ถ้าเป็น verb 1คือ take ใช่ไหม and spent spent ที่ลงท้ายด้วย t จะเป็น verb 2 นะคะspent every dime เราต้องเข้าใจก่อนว่า dime เนี่ยมันหมายถึงเงินเล็กๆ น้อยๆ ดังนั้น spend ตรงนี้ก็จะแปลว่าใช้เงิน spent every dime you made ใช้เงินเล็กๆ น้อยๆ ทั้งหลายที่พ่อแม่ทำมาเนี่ย หาเงินมาเนี่ย just to put a smile on my face เพื่อที่จะให้ลูกมีความสุขอะ put a smile on my face ก็คือทำให้มีรอยยิ้มบนใบหน้า นั่นก็เป็นวลีนั่นแหละ ก็หมายความว่าทำให้มีความสุขนั่นเอง My smile and appreciation for both of you has never stopped and it never will. ไพเราะมากเลยนะคะ เขาก็เขียนว่ารอยยิ้มของผมและความซาบซึ้งในบุญคุณที่มีต่อพ่อแม่ทั้งสอง ไม่เคยหยุดเลย has never stopped and it never will ก็คือและจะไม่มีวันหยุด น่ารักจังเลยนะคะ เรามาดูความหมายของ take off of work อีกทีนะคะ To be absent from work ก็คือลางาน usually without permission โดยมักจะเป็นแบบไม่ได้รับอนุญาต หรือ or for a longer period than approved หรือแบบลางานเกินที่เขาอนุมัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พ่อแม่ของ Bradley Singer ก็คงจะลางานไปเชียร์ลูก พาลูกไปแข่งเบสบอลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือมา support ลูกเนาะความหมายของ dime ก็คือเงินเล็กๆน้อยๆนะคะที่พ่อแม่เขาใช้เงินไปกับลูกคนนี้
I will always remember traveling around Florida for baseball, trying to cheaply eat and save money, but I never could because you both always wanted me to have the best stuff to help me pursue my dreams. The money you
I will always remember traveling around Florida for baseball. ผมจะจำไปตลอดเลยว่าแบบคือเดินทางไปรอบๆฟลอริดาเพื่อเล่นเบสบอลเนี่ย Trying to cheaply eat and save money พยายามที่จะกินอยู่อย่างแบบถูกๆนะคะ เพื่อที่จะประหยัดเงิน save money แปลว่าประหยัดเงิน But I never could because you both always wanted me to have the best stuff to help me pursue my dreams นะคะแต่ผมก็ไม่เคยได้ทำแบบนั้นเลย ไม่เคยได้กินถูกอะไรงั้นเลย เพราะว่าพ่อแม่ทั้งสองอ่ะอยากจะให้ผมอ่ะได้สิ่งที่ดีที่สุดเสมอมาเสมอมาเลย always เสมอเลยนะคะ have the best stuff ก็คือได้สิ่งที่ดีที่สุดนะคะ stuff คือสิ่งของ แล้วก็เพื่อที่จะช่วยให้ผมเนี่ย to help me pursue my dreams อ้าวเรามาดูคำว่า pursue my dreams กันค่ะ Pursue my dreams ภาษาไทยก็แปลว่าตามล่าความฝันนั่นเองค่ะ อยากจะถามทุกคนเหมือนกันนะคะว่าเราได้ทำอะไรที่ตามล่าความฝันของเราหรือยัง และความฝันของคุณคืออะไร What do you do to pursue your dreams นะเดี๋ยวเราจะหมอ Anne ก็จะมาแชร์ความฝันให้ฟังนะคะหนึ่งในความฝันที่หมอ Anne มีก็คือ อยากเป็นคนที่ใช้ภาษาอังกฤษหนึ่งในคนที่ใช้ภาษาอังกฤษที่เก่งที่สุดนะคะแต่เราก็ไม่ใช่เจ้าของภาษานะคะ ภาษาอังกฤษเราก็จะแต่งประโยคนี้ว่า I want to be one of the best English non-native speakers นะคะ One of แปลว่าหนึ่งใน ฉันอยากจะเป็นหนึ่งในคนที่ใช้ภาษาอังกฤษพูดภาษาอังกฤษได้เก่งที่สุดนะคะหนึ่งในนั้นเนาะเป็นหนึ่งในนั้นนะคะเป็น non-native speakers non-native ก็คือไม่ได้เป็นเจ้าของภาษาค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่หมอ Anne ทำนะคะก็จะมี so I make a lot of notes ก็เขียนโน้ตมากมายเลย create a lot of English content for myself แล้วก็สร้างคอนเทนต์ภาษาอังกฤษมากมายเลยนะคะเพื่อตัวเองก่อน for myself นะคะอันดับที่ 2 ก็เพื่อคนอื่น and to share my knowledge with people who have the same goals แล้วก็แชร์ความรู้ของตัวเองนะคะให้กับคนที่มีเป้าหมายเหมือนๆกัน So if you have the same goals with me, you can watch my content.
ก็ถ้าใครมีเป้าหมายเดียวกันนะคะ ก็มาดูคอนเทนต์ภาษาอังกฤษของหมอแอนได้เลยนะคะ
The money you both spent on traveling, the gear, hotel, food, and all of those Gatorades I <laughs> drank is much more than I could ever give you. But there is something I want to give to you.
แม่ก็อ่านต่อนะคะ The money you both spend on traveling, the gear, hotel, food, and all of those Gatorades I drank is much more than I could ever give you. เงินที่พวกคุณทั้งสองได้ใช้ไปกับการเดินทาง traveling คือ travel มันไม่ได้แปลว่าท่องเที่ยวเสมอไป คือมันหมายถึงการเดินทางด้วยนะ บางทีพ่อแม่เขาก็ไม่ได้ไปเที่ยวไง คือเขาก็แบบไป support ลูกไปเชียร์ลูกที่สนามเบสบอลเนาะ The gear the gear คือ equipment คืออุปกรณ์ต่างๆ เข้าใจว่าคงเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่องเบสบอลนั่นแหละ โรงแรมที่พัก hotel food อาหาร and all of those Gatorades Gatorades ก็เป็นยี่ห้อเครื่องดื่มที่เป็นแบบ energy drinks นะคะ เป็นเครื่องดื่มที่นักกีฬาเขาดื่ม ชดเชยเหงื่อ ชดเชยน้ำที่เสียไป มีเกลือแร่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ทุกคนอาจจะเคยได้ยินยี่ห้อนี้เนาะ แล้วก็ Gatorade ทั้งหมดทั้งหลายที่ผมดื่มไป I drank drank ก็เป็น verb 2 ของ drink นะ ดื่มไปแล้วไง เป็นอดีตไปละ It's much more than I could ever give you นะ คือประโยคนี้ยาวมาก ทุกคนหลายคนก็คงงงว่าตกลงประธานของประโยคนี้คืออะไร เดี๋ยวเราจะมา break down ให้ดูกันอีกทีนะคะเขาบอกว่าเงินทั้งหมดที่ใช้ไปในเรื่องนี้นั้นๆเนี่ยที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ย มันมากมายนะคะ มากกว่าที่ผมจะให้พ่อกับแม่เสียอีกนะคะ more than I could ever give you ที่ผมจะให้พ่อแม่ได้สิเนาะ But there's something I want to give to you แต่มันก็มีอยู่อย่างหนึ่งครับ something อย่างหนึ่งบางอย่างที่ผมเนี่ย I want to give to you นะคะ ผมอยากให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามา break down ประโยคแรกกันที่มันยาวมากๆ มันเป็นประโยคซับซ้อน ซึ่งหลายคนก็จะมีปัญหาว่าพอเห็นประโยคภาษาอังกฤษยาวๆ แล้วแบบขยาดเลย กลัวเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันง่ายขนาดไหน อ่ะ เรามาดูประโยคนี้อีกรอบนึงนะคะ จะเห็นว่าทั้งประโยคนี้ยาวมาก แต่จริงๆแล้ว verb หลักของประโยคนี้หรือกริยาหลักของประโยคนี้ก็คือคำว่า is ค่ะ ดังนั้นทั้งหมดที่อยู่หน้า is เป็นประธานทั้งหมดเลยนะคะ The money you both spend นั่นแหละ อ่ะ แต่จริงๆประธานเล็กๆของทั้งวลีทั้งก้อนนี้มันคือคำว่า the money the money แต่ส่วนขยายคือ you both spent on traveling the gear, hotel, food and all of those Gatorade I drank น่ะคือส่วนขยายนึกออกปะคือเขาขยายความว่าไอ้ money หรือเงินเนี่ยมันใช้ไปในเรื่องอะไร ก็คือเงินก้อนเนี้ยที่ใช้ไปในเรื่องนี้เรื่องนั้นอะไรเงี้ยท่องเดินทางอุปกรณ์โรงแรมอาหาร Gatorade ที่ผมดื่มไปเนี่ยเงินที่พ่อแม่ใช้ไปทั้งหมดกับเรื่องเนี้ยคือ is นะ is เป็น verb คือมันอะมากกว่านะทีนี้หลัง is ก็เป็นส่วนของ complement ละส่วนเสริมแล้ว คืออธิบายว่าไอ้เงินก้อนนี้มันเป็นยังไง มันมากกว่า มากกว่าอะไร ก็มีส่วนขยายอีก I could ever give you ดูเหมือนจะมีประธานย่อยๆ หลายหลายจุดใช่ไหม ในหนึ่งประโยคยาวนี้ ถูกไหมอ่ะหวังว่าทุกคนจะเข้าใจมากขึ้นนะคะ
I am paying off the loan from the bank. Also, I paid off all your debt as well. What? Now
หลังจากที่แม่เขาอ่านจดหมายมาจนถึงท่อนเนี้ย แล้วเขาก็เห็นประโยคนี้แล้วปุ๊บเขาก็อึ้งไปนิดนึงแล้วมองหน้าพ่อใช่ปะแล้วเขาก็อ่านต่อ I am paying off the loan from the bank ผมคือได้จ่ายหนี้ loan แปลว่าหนี้นะคะ คือเป็นเขาเรียกอะไรเงินกู้ยืมแล้วกัน กู้ยืมจากแบงก์จากธนาคาร ผมจ่ายกำลังจะจ่ายหมดแล้ว เออ pay off คือจ่ายหนี้หมดนะคะ แล้วก็ also นะ also นอกจากนี้แล้วก็นะ I paid off อันนี้ paid เป็น verb 2 แปลว่าทำเสร็จไปแล้ว คือหมายความว่าเขาได้จ่ายหนี้ทั้งหมด all of your debt as well จ่ายหนี้ทั้งหมดของพ่อแม่หมดแล้วด้วย แล้วแม่ก็แบบว่า what แบบเฮ้ย อะไรอ่ะ คือเขาไม่รู้มาก่อนไง เขาก็เลยแบบอึ้งอ่ะ เออ ตกใจอะไรเงี้ยเนาะอ่ะจะเห็นว่า 2 ประโยคมันจะมี tense 2 แบบนะคะ แบบแรกคือverb to be ตามด้วย verb ing ก็เป็น present continuous tense ใช่ไหมคือ I am paying off I am paying off คือกำลังจะจ่ายหมด ส่วนประโยคที่ 2 เป็นแบบ past simple tense คือเหตุการณ์ในอดีตที่จบไปแล้ว คือหมายความว่าเขาจ่ายหนี้ให้พ่อแม่หมดแล้ว อ่ะเรามาดูตัวอย่างกันอีกนิดนึงนะคะ ความหมายอีกนิดนึงของ pay off ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะ pay off เนี่ยนอกจากแปลว่าหมดหนี้แล้วเนี่ย จ่ายหนี้หมดแล้วเนี่ย มันยังหมายความว่าเกิดผลสำเร็จจากความพยายามมานะบากบั่นที่ทำมาทั้งหมดได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่น ประโยคนี้ All her hard work paid off when she got accepted into her dream college นะคะงานความขยันงานหนักทั้งหมดที่เธอได้พยายามมาเนี่ย มันเกิดผลสำเร็จแล้ว ผลสำเร็จนั้นก็คือ เธอได้รับเข้า ไปเรียนต่อในวิทยาลัยหรือมหาวิทยาลัยในฝันของเธอนะคะนั้นวลีคำว่า hard work pays off เนี่ยเป็นวลีที่น่าสนใจมากค่ะ ใช้บ่อยจริงๆ ถ้าเกิดว่าเรามีความขยันมานะบากบั่น แล้วมันเกิดผลสำเร็จขึ้นมาในวันหนึ่งเนี่ยค่ะ เราเรียกว่า hard work pays off ซึ่งมันเคยเกิดกับหมอแอนมาแล้วนะคะ เรียนภาษาอังกฤษหนักมาก เรียนหนังสือหนักมาก สอบเข้าติดคณะทันตแพทย์ได้นะคะ แล้วก็สามารถใช้ภาษาอังกฤษได้ดีจนถึงทุกวันนี้ เพราะว่าเกิดจากความมานะบากบั่นจริงๆค่ะทุกคน hard work pays off ค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันอีกสักประโยคนึงนะคะสำหรับความหมายที่ว่าจ่ายหนี้จนหมดนะคะ pay off นะ I finally managed to pay off my student loans after years of hard work. ในที่สุดนะ ฉันก็สามารถจัดการที่จะจ่ายหนี้กู้ยืมนะคะมาเรียนหนังสือเนี่ยค่ะได้จนหมดนะคะหลังจากที่ทำงานหนักมาหลายปีค่ะ years of hard work.
Now, instead of trying to save money every weekend to replace the savings account you drained on traveling to play baseball, you can spend it on yourselves. Because you deserve the very best. I want you both to know how much I appreciate you and how none of this would be possible without you. Your giving heart.
Now นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย instead of trying to save money every weekend แทนที่จะพยายามจะเก็บเงินทุกๆสุดสัปดาห์เนี่ย เพื่อที่จะไป replace ไปชดเชย ไปเข้าไปในบัญชีออมทรัพย์นะคะ บัญชีเก็บเงิน the savings account the savings account คือบัญชีออมทรัพย์เนี่ย you drained you drain drain ก็คือแบบว่าแบบคือ drain มันแปลว่าระบายออกเนาะ คือหมายถึงว่าแบบเงินมันไหลออกมา คือพอเงินที่เก็บแบบมันไหลออกเพราะว่าเอาไปใช้ในการแบบไปเดินทางไปเชียร์ลูกแบบเล่นเบสบอลอะไรเงี้ย คุณก็จะได้เอาเงินส่วนเนี้ยนะคะที่ลูกจ่ายหนี้ให้หมดแล้วเนี่ย ไปใช้กับตัวเองบ้างเนาะ You can spend it on yourselves แม่ก็น้ำตาไหลเลยเนาะ because you deserve the very best นะคะ เพราะว่าพ่อกับแม่แบบสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุด I want you both to know how much I appreciate you. ผมอยากให้พ่อแม่ทั้งคู่ได้รู้ว่าผมซาบซึ้งมากแค่ไหนนะคะ how much I appreciate you and how none of this would be possible without you. แล้วก็อยากให้พ่อแม่รู้ว่าแบบคือเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันจะไม่มีทางเป็นไปได้เลยนะคะ ถ้าไม่มีพ่อกับแม่ เดี๋ยวเรามาเรียนวิธีการใช้ instead กับ instead of กันนะคะ Instead เนี่ยค่ะจะวางไว้หน้าหรือหลังประโยค แต่ instead of ค่ะจะตามด้วยคำนามหรือ gerund นะคะ มาดูตัวอย่างการใช้ instead กันค่ะ สัก 3 ประโยค ประโยคแรก I don't want coffee, I'll have tea instead. ฉันไม่อยากได้กาแฟ ฉันจะเอาชาแทน John couldn't make it, so Mary went instead. คือจอห์นไปไม่ได้ Mary ก็เลยไปแทน Australia is too expensive. We'll go to Japan instead. ออสเตรเลียเนี่ยแพงเกินไป เราก็เลยจะไปญี่ปุ่นแทน เรามาดูตัวอย่างของการใช้ instead of กันค่ะ We went to the park instead of the beach. เราไปที่สวนสาธารณะแทนที่จะไปทะเลไปชายหาดนะคะ She chose to study instead of going to the party. She chose to study ก็คือเธอเลือกที่จะเรียน เลือกที่จะอ่านหนังสือแทนที่จะไปงานปาร์ตี้ ประโยคสุดท้าย He prefers to walk instead of driving. เขาชอบเดินมากกว่าที่จะขับรถนะคะ ก็จะเห็นว่า instead of จะต้องตามด้วยคำนามนะคะ เช่นประโยคแรกคือ the beach ส่วนอีก 2 ประโยคหลังเนี่ยมันก็จะเป็น gerund gerund ก็คือเอา verb ไปเติม ing ให้กลายเป็นคำนามนะคะ ก็เป็น instead of going กับ instead of driving.
Your giving hearts helped to shape my tiny dream into a reality. I love you both more than you could ever imagine and will never forget what you both have done. Now let's go celebrate. Merry Christmas. Love always, Brady.
อ่านในส่วนสุดท้ายนะคะ คือ Your giving hearts to help to shape my tiny dream into a reality เป็นประโยคที่สวยงามมากๆเลยอะค่ะทุกคนค่ะ Your giving hearts คุณได้ให้หัวใจมานะคะ เพื่อช่วยที่จะ shape my tiny dream นะคะ ก็คือแบบช่วยแบบตบรูปร่าง ก่อรูปร่างความฝันของผมขึ้นมาอะไรเงี้ย เพื่อให้มันเป็นความจริงอะ into a reality เนาะ I love you both more than you could ever imagine. ผมรักพ่อและแม่ทั้งคู่มากกว่าที่พวกคุณจะจินตนาการได้โห And will never forget what you both have done. และจะไม่มีวันลืมในสิ่งที่พ่อแม่ได้ทำให้ Now let's go celebrate. ตอนนี้ไปฉลองกันเถอะ Merry Christmas. Love always, Brady. ก็เป็นจดหมายที่หวานซึ้งมากนะคะ แล้วก็เป็นไวรัลมากในช่วงคริสต์มาสปี 2024 ที่อเมริกาเนาะ โอเค ก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ภาษาอังกฤษนะคะ จากจดหมายสั้นๆนี้ไปไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็มี grammar เรื่องในจดหมายนี้เยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปส่งท้ายปี 2024 นะคะ แล้วก็เดี๋ยวปี 2025 เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ แล้วก็พยายามที่จะทำคอนเทนต์ภาษาอังกฤษให้ดีมากขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวก็จะเป็น New Year Resolution ของหมอแอนเนี่ยแหละ เจอกันหลังปีใหม่นะคะ Merry Christmas and Happy New Year. อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook Subscribe YouTube Channel เพื่อติดตามตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ